ทองคำตกขี้ดินบ่เคยเศร้า เม็ดข้าวตกขี้ดินบ่เคยเกิดเป็นหญ้า หมายความว่าทองคำเนี่ยตกลงบนพื้นดิน ตกลงอย่างไรก็ไม่เศร้าไม่หมองยังเป็นทองคำ เม็ดข้าว ตกลงดินไม่เคยเกิดเป็นหญ้าครับก็เป็นข้าว ความจริงทองแท้ก็คือทองแท้ ความจริงก็คือความจริง ความจริงพูดง่ายครับ ความไม่จริงพูดยาก เสแสร้งแต่งเติมพูดลำบาก ผมกำลังพูดพาดพิงไปถึงสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่งครับ เป็นผู้หญิงกำลังเป็นข่าวโด่งดัง เกี่ยวกับคำว่าศาสตราจารย์วุฒิปริญญาเอกจากประเทศสหรัฐอเมริกา จริงหรือปลอม ผมจะไม่ก้าวล่วงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นโดยข่าวที่ปลอมไม่ปลอม สิ่งเหล่านี้ก็จะติดตัวท่านไปจนกว่าชีวาจะวายปราณ โดยเฉพาะการทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภา ผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ไม่ทราบว่าท่านจะมาเป็นสภาที่ปรึกษา มาตรวจสอบมาควบคุมมากลั่นกรอง สิ่งต่างๆที่ไปจากสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างไร เพราะตัวท่านเองก็ยังพิสูจน์ต่อสังคมไม่ได้ จะจับตาดูนะครับในการทำงานต่อไป หากินขายวุฒิการศึกษา เมืองนอกเมืองนามาระสี เกิดเกียรติมากพ้นคนยินดี สร้างเสริมบารมีฉับพลัน ทองชุบแวววาวชั่วขณะ สนิมเกลอะเขอะขะคนเย้ยหยัน ที่แท้ตะกั่วทั่วไม่แววมัน โกหกหลอกลวงกัน สนุกดี แก้เอาเองนะครับ แก้เอาเองท่านสวผู้ทรงเกียรติ ผมยินดีต้อนรับด้วยความจริงใจนะครับ รัฐสภาเราจะได้เดินหน้าต่อไป แต่ต้องการคนจริง คนไม่หลอกลวง พูดจริงพูดง่าย พูดไม่จริงมันพูดยากครับ เจอกันครับ